การสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างรู้ค่าแก่เยาวชนคนรุ่นใหม่ ผ่านการสื่อสารในรูปแบบการ์ตูนที่เข้าใจและเข้าถึงง่าย เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกับพันธมิตรนิตยสารอเดย์ได้จัดการประกวดวาดการ์ตูน พี ที ที Comic Contest ต่อเนื่องมาเป็นปีที่ห้า นายประเสริฐ สลินอำไพผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สื่อสารองค์กรและกิจกรรมเพื่อสังคม บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กล่าวว่าโครงการ พี ที ที Comic Contest เป็นการส่งเสริมให้เยาวชนไทยที่มีใจรักในการวาดการ์ตูน ได้มีเวทีฝึกฝนฝีมือ และสานฝันสู่การเป็นนักวาดการ์ตูนมืออาชีพ
เอ่อผมได้พูดไปแล้วว่าจริงๆคือเรื่องของพลังงานเนี่ยจริงๆมันเรื่องใกล้ตัวแต่บางทีคนจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะครับแต่ว่าถ้าเราผ่านการจินตนาการสร้างสรรค์ของคนที่มีที่มีความเข้าใจอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะช่วยทำให้การถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ไปสู่สังคมมันก็จะมีมากขึ้น
ตลอด สี่ ปีที่ผ่านมาได้สร้างนักวาดการ์ตูนหน้าใหม่เข้าสู่วงการหลายราย และสร้างเครือข่ายผู้มีใจรักในการวาดการ์ตูนบนสังคมออนไลน์มากว่า หกพันหกร้อย คนแล้ว พลอยจะเพลินเผ่าพันเลิศแชมป์ พี ที ที Comic Contest ปี สี่ ได้กล่าวว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้กับเยาวชนมาเก็บเกี่ยวความรู้จากเหล่าคณะกรรมการที่เป็นตัวจริงของวงการนักวาดการ์ตูนไทย
ได้ประสบการณ์ในการคิดพล็อตเรื่องค่ะ แล้วก็ประสบการณ์ในการเขียนการ์ตูนนะคะ แบบเพราะว่ามีแบบนักเขียนการ์ตูนมาแบบให้วิจารณ์คอมเมนต์งานเราทำให้เราแบบแบบทักษะเราพัฒนามากขึ้นนะคะ ก็แบบเอาไปประยุกต์ใช้กับงานในอนาคตค่ะ
สำหรับในปีนี้ปตท.มุ่งตามหาสุดยอดนักวาดการ์ตูนหน้าใหม่ ผ่านการประชันแนวคิดการทดลองไขข้อสงสัยเรื่องพลังงานรอบตัว เป็นการประสานวิทยาศาสตร์และศิลปะเข้าด้วยกัน เพราะพลังงานไม่ใช่แค่ประหยัด แต่ต้องรู้จักไม่ใช่แค่ทดแทน แต่ต้องทดลอง สำหรับเยาวชนท่านใดที่สนใจร่วมกิจกรรมและส่งผลงานเข้าประกวด เพื่อฝึกฝนฝีมือและสานฝันสู่การเป็นนักวาดการ์ตูน สามารถดูรายละเอียดได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่หน้าจอณขณะนี้ค่ะ